ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่100ในเช้าของวันที่ 4 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบ นอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ ถึงสภาวธรรมแห่งการก่อเกิด รอยพระบาทแก้ว ทั้งสี่รอย สี่ย่างก้าวสู่ความพ้นทุกข์บนโลกนี้นะเจ้าค่ะ เมื่อ รอยพระบาทแก้วทั้งสี่ย่างก้าว ก่อเกิดแล้วบนโลกนี้นั้น จะมีสภาวธรรมเช่นไร ก่อเกิดขึ้นบ้างหรือเจ้าคะ เพราะว่าลูกรู้สึกว่า กว่าจะย่าง ได้แต่ละก้าว กว่าจะรวบรวม รอยพระบาทแก้ว ได้แต่ละรอย ก็เหมือนกับว่า เป็นสภาวะแห่งการหนักหน่วง เป็นสภาวะที่ต้องฟันฝ่า เหยียบข้ามคลื่นแห่งความทุกข์ ไปทีละก้าว จึงทำให้รู้สึกว่า ต้องมีสภาวะ แห่งการเปลี่ยนแปลง ในวัฏสงสารนี้หลายอย่าง ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมอธิบาย สภาวะธรรมนี้ ให้ลูกได้เรียนรู้ทำความเข้าใจ น้อมไปเผยแผ่ ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วละนะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ถ้าอย่างนั้นลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ เมื่อลูกได้ตั้งใจ ทำทุกสิ่ง ทำทุกอย่าง ตามรหัสงานตามรหัสธรรม และตั้งใจที่จะฟันฝ่า ข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาบททดสอบสิ่งทดสอบต่างๆด้วยความรู้ตื่นเข้าใจ ในสิ่งเหล่านั้น ด้วยการได้เรียนได้รู้ ได้ ถอดรหัสธรรมได้เรียนรู้ทำความเข้าใจตามสภาวธรรมทั้งหลาย จนจิตของลูกทั้งหลายผู้ปฏิบัติตาม ก็ได้เลื่อนมาเป็นขั้นๆจนธรรมก็ได้น้อมลงสู่โลกเป็นตอนตอนไป จนบัดนี้นั้น สามารถที่จะรวบรวมธรรมคือสี่ย่างก้าว สู่ความพ้นทุกข์ได้สำเร็จครบทุกตอนแล้ว รอยพระบาทแก้ว กึ่งพุทธกาลที่จะนำทางดวงจิตทั้งหลาย ให้เข้าสู่พระนิพพานข้ามพ้น มหาจักรวาลทุกนี้ ได้ก่อเกิดขึ้นสมบูรณ์ดีแล้ว ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี และย่อมทำให้มีสภาวธรรมหลายอย่าง ก่อเกิดขึ้นเช่นนี้ ในประการที่หนึ่ง เมื่อรอยพระพุทธบาทแก้วได้ก่อเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ ย่อมทำให้ บุคคลทั้งหลาย ได้เห็นหนทางที่จะย่างก้าวไป สู่สี่ย่างก้าว สู่ความพ้นทุกข์ด้วย ศีลธรรมสมาธิปัญญาอย่างแจ่มแจ้ง และย่อมทำให้ดวงจิตทั้งหลายสามารถ ที่จะก้าวข้าม ความหลงความไม่รู้ตามความเป็นจริงจนสามารถ ที่จะเห็นจิตของตน ที่ซ่อน อยู่ภายใน กายนี้ ซ่อนอยู่มีอยู่ อย่างแท้จริงอยู่ภายในของแต่ละคน ทุกคนเมื่อดำเนินตาม ศีลธรรมสมาธิและปัญญาแล้ว ย่อมจะค้นพบว่าแท้ที่จริงตนนั้นก็คือดวงจิต และดวงจิตของตน เศร้าหมองมัวหมองมืดมิดเพียงใดทุกเพียงใด และย่อมจะสามารถ เห็นจิตรู้จิต เมื่อเห็นจิตรู้จิตแล้วก็ย่อมสามารถ ที่จะต่อยอดความดีด้วยการฝึกจิต และฝึกจิตไปจนจิตนั้นรู้ตื่นรู้แจ้งโลก ฝึกจนสำเร็จ ถึงขั้นของการทะลวงจิตจนสำเร็จวิชาแห่งการฝึกจิต อันสูงสุดเข้าสู่ สมาบัติ8หรือการรู้แจ้งโลก จิตของลูกนั้น ผู้ที่ดำเนินตาม จนเข้าถึง จิตและฝึกจิตแล้วนั้น ย่อมเป็น จิตที่รู้ตื่นรู้แจ้งในทุกสรรพสิ่งตามความเป็นจริง ก็ธรรมดาแล้วจิตทั้งหลาย ที่ไม่ได้รับการฝึกฝนก็จะถูกปกปิด ทำให้ไม่รู้ตามความเป็นจริง ดำเนินชีวิตกันไปแบบผู้ไม่รู้ ดำเนินชีวิตไปในความมืดมิดมืดบอด ลุ่มหลงไปจมไปเพลิดเพลินไปกับอำนาจของกิเลสตัณหา กับคลื่นของโลก แต่บุคคลทั้งหลาย เมื่อรู้ศีลธรรมสมาธิปัญญา และลุกขึ้นมา ก้าวข้ามความทุกข์ทั้งหลายด้วย ย่างก้าวแห่ง ศีลหรือว่าด้วย การเดินไปบนพระบาทแก้วแห่งศีลธรรมสมาธิและปัญญาแล้ว ย่อมเป็นผู้เห็นความจริง เริ่มต้นจากการเห็นจิต ฝึกจิตให้รู้ตื่น ย่อมเห็นทุกสรรพสิ่งอย่างแจ่มแจ้ง เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย จึงมีประโยชน์มาก มีพลังพุทธานุภาพมาก ทรงคุณค่ามาก เพราะจะทำให้จิตทั้งหลายที่หลับไหล รู้ตัวตนที่แท้จริงของตน รู้เหตุรู้ผลเบื้องหลังของชีวิต และฝึกจิตจนรู้ตื่น ต่อไปทำในประการที่สอง เมื่อรอยพระพุทธบาทแก้ว ได้ก่อเกิดขึ้นแล้วบนโลก ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่จะทำให้ดวงจิตทั้งหลาย รู้ตื่น เมื่อดวงจิตทั้งหลายรู้ตื่นด้วยศีลธรรมสมาธิและปัญญา ย่อมเป็นบุคคลผู้ดำเนินชีวิตไปอย่าง ผู้รู้ผู้เข้าใจในโลกธาตุวัฏสงสาร ย่อมสามารถ ดำเนินชีวิตไปในทางที่ดีอยู่ในกรอบแห่งศีล ดำเนินชีวิต ไปด้วยดี ด้วยการอยู่ในกรอบแห่งธรรม ดำเนินชีวิต ไปด้วยดีด้วยกรอบแห่งสมาธิ ดำเนินชีวิตไปด้วยดีด้วยกรอบแห่งปัญญา ด้วยว่ามีกรอบแห่งศีล มีกรอบแห่งธรรม มีสมาธิและมีปัญญาแล้ว จึงสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในกรอบของความถูกต้อง จึงสามารถ ที่จะดำเนินชีวิตเป็นไปในทางที่ถูกต้อง จึงสามารถ ที่จะดำเนินชีวิตไปอย่างสงบตั้งมั่น ไม่ขาดสติ และสามารถดำเนินชีวิตไปได้อย่าง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยปัญญาธรรม อันสว่างไสว เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย เมื่อพระพุทธบาทแก้วได้ก่อเกิดขึ้นแล้วสี่ย่างก้าว ดวงจิตทั้งหลายดำเนินตามย่อมมีความรู้ตื่น ย่อมมีความเห็นแจ้งเข้าใจในการดำเนินชีวิต ให้เป็นไปในทางที่ดีที่ถูกต้องและดวงจิตทั้งหลาย ย่อมจะพ้นทุกข์ด้วยการรู้ตื่น กับชีวิตที่มีอยู่ กับหนทางที่ดำเนินอยู่ ฉะนั้นจึงเป็นอานิสงส์ที่มาก เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ สิ่งที่ดีก่อเกิดขึ้นกับชีวิตทุกชีวิต ที่ดำเนินตามปฏิบัติตาม และก็จะเป็นผลที่ดี ให้แก่ชีวิตทุกชีวิต ผู้อยู่ใกล้อยู่ร่วม ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติดีทั้งหลาย เพราะว่าจะพากันจูนกันไป ในทิศทางที่ดีขึ้น ต่อไปทำในประการที่สาม เมื่อรอยพระพุทธบาทแก้วได้ก่อเกิดขึ้นบนโลกนี้แล้ว ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ บุคคลผู้ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติตามนั้น ก็เกิดความเห็นแจ้งเอียงแจ่มแจ้ง คือรู้จิต จิตนั้น มีสภาวธรรมเป็นเช่นไร เศร้าหมองไป สว่างขึ้นแล้ว จิตร้อนรุ่มหรือสงบจิตรู้ตื่นแล้วหรือยัง จิตมีกำลังหรือเปล่า อยู่เหนืออำนาจแห่งกิเลสตัณหา แล้วเอียงแท้จริงหรือเปล่า ย่อมเป็นผู้ รู้จิตเห็นจิต และย่อมเป็นบุคคลผู้ที่ สามารถที่จะ รู้แจ้งในกายรู้กายนี้ว่าเป็นแบบไหนเป็นยังไง รู้ถึง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแห่งกาย การกระเพื่อมไปการทำงานของขันธ์ห้า ทั้งห้ากองนี้ รู้ได้อย่างแจ่มแจ้ง เห็นได้โดยเป็นปกติ เห็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟในกายนี้ เห็นอาการ32เนืองนองอยู่ในกาย เห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ยึดถือเอามาเป็นเราเป็นของเรา บุคคลทั้งหลาย ย่อมเป็นผู้รู้ รู้กิเลส ว่าบัดนี้นั้น สภาวะแห่งกิเลสกระเพื่อมกระทบเข้ามา ทดสอบเรา เรานี้หวั่นไหวหรือเปล่า อยู่เหนือหรือเปล่าเอาชนะได้หรือเปล่า จิตนั้นตั้งมั่น อยู่เหนืออำนาจแห่งกิเลส เห็นกิเลสอย่างชัดเจน เป็นสภาวะแห่งความเป็นธรรมดา เช่นนั้นอย่างนั้น จิตทั้งหลายผู้ฝึกฝนตามศีลธรรมสมาธิปัญญาแล้ว ย่อมเป็นผู้รู้กายรู้กรรม รู้กิเลสรู้จิตอย่างแจ่มแจ้ง และย่อมเป็นผู้เข้าใจในกรรมอย่างนี้ว่า กรรมทั้งหลาย ก็เกิดขึ้นตามเหตุของ กรรมที่ได้ทำเอาไว้แล้ว เมื่อมีเหตุย่อมมีผล เมื่อเหตุนั้นหมดไปผลก็จะดับไป ทุกสิ่ง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เปลี่ยนแปลงไปตามอำนาจ แห่งกฎแห่งกรรมและกฎของความไม่เที่ยงแท้ เมื่อเราได้ทำกรรมไม่ดีไว้ ถึงเวลากรรมนั้นย่อมส่งผลมา เมื่อเราได้ทำกรรมดีไว้ ถึงเวลากรรมนั้นย่อมส่งผลมา กรรมที่ดีและไม่ดี ทำงานตามหน้าที่ของกฎกรรม เราจึงควร ละเว้นจากกรรมชั่ว เลิกยึดถือในกรรมดี และดำเนินชีวิตนี้ไปจนกว่า จะจบกิจในภพนี้เป็นภพสุดท้าย จิตทั้งหลาย ผู้ดำเนินตามรอยพระบาทแก้วสี่ย่างก้าว คือศีลธรรมสมาธิและปัญญา ย่อมเป็นผู้เห็นแจ้งในจิต เห็นแจ้งในกายเห็นแจ้งในกิเลสตัณหา เห็นแจ้งในกรรมเช่นนี้อย่างนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่สี่ เมื่อมีรอยพระพุทธบาทแก้ว ก็เกิดขึ้นแล้วบนโลก ย่อมจะทำให้ผู้คนทั้งหลาย สามารถที่จะ เรียนรู้ศึกษาและตั้งมั่นอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมสมาธิปัญญา ได้มากมายมากยิ่งขึ้น ด้วยหนทางนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว ด้วยหนทางนี้เมื่อปฏิบัติตามแล้วได้เห็นผลแล้วอย่างชัดเจน พิสูจน์ได้โดยง่ายดาย จิตทั้งหลายจึงสามารถ ทรงสภาวะ แห่งการดำเนินชีวิต ทรงสภาวะจิตนั้น ตั้งมั่นอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมสมาธิปัญญา ย่อมปกป้องปกปักรักษา ดวงจิตทั้งหลายให้อยู่ในกรอบแห่งความสุข ความเจริญยิ่งขึ้นไป ต่อไปทำในประการที่ห้า เมื่อพระบาทแก้ว ได้ก่อเกิดขึ้นแล้วบนโลกนี้ ย่อมจะทำให้ก่อเกิดพระอริยเจ้าขึ้นมากมาย เพราะทุกคนสามารถอยู่ในกรอบแห่งศีลธรรมสมาธิปัญญา ทำให้ ดวงจิตทั้งหลายเห็นจิต รู้จิตฝึกจิตให้รู้ตื่นดำเนินชีวิตอย่างผู้รู้ผู้เข้าใจในชีวิต อย่างผู้รู้ตื่นเป็นผู้เห็นจิตเห็นกายเห็นกิเลสเห็นกรรม เป็นผู้ที่ดำเนินตามอยู่บนเส้นทางแห่งศีลธรรมสมาธิปัญญา ได้มากมายแล้ว จึงมี ความ สำเร็จเข้าสู่การเป็นพระอริยเจ้า ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นมา สู่พระสกิทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ ย่อม เป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่จะทำให้ก่อเกิดพระอริยเจ้าขึ้นได้มากมายบนโลกนี้ อีกครั้งหนึ่งในกึ่งพุทธกาลนี้ ต่อไปธรรมในประการที่6เมื่อพระบาทแก้วได้ก่อเกิดขึ้นแล้วในโลก ย่อมทำให้ มีหนทางสู่ความพ้นทุกข์ ในยุคกึ่งพุทธกาลปรากฏขึ้นชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ให้ดวงจิตทั้งหลาย ได้อาศัยได้พึ่ง ด้วยธรรมกึ่งพุทธกาลและ สี่ย่างก้าวสู่ความพ้นทุกข์ในกึ่งพุทธกาลนี้ จะทำให้ดวงจิตทั้งหลาย สามารถที่จะมีหนทางเข้าสู่พระนิพพาน ในรูปแบบของ ทางลัดพระธรรมกึ่งพุทธกาลได้วางแบบวางแผน วางแนวทางสู่พระนิพพานเอาไว้ให้แล้ว อย่างง่ายได้ ด้วยศีลธรรมสมาธิปัญญานี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย เมื่อหนทาง สู่พระนิพพานสะดวกสบาย ดวงจิตทั้งหลาย จึงสามารถอาศัยไป ได้มากมาย สิ่งดีๆจึงก่อเกิดขึ้นมากมาย สิ่งไม่ดีทั้งหลายจึงค่อยๆหมดไป ลดน้อยลงไปจากดวงจิตทั้งหลายในยุคนี้ จึงทำให้มีความสุขความเจริญ ก่อเกิดขึ้นในโลก ต่อไปธรรมในประการที่7เมื่อพระพุทธบาทแก้วได้ก่อเกิดขึ้นในโลกแล้ว ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้สิ่งไม่ดีทั้งหลายลดน้อยลง ทำให้สิ่งที่ดีๆก่อเกิดขึ้นมากมายด้วย ดวงจิตทั้งหลายเป็นผู้เจริญในศีลเจริญในธรรม เป็นผู้ที่ เข้าถึง ศีลธรรมสมาธิปัญญาในกึ่งพุทธกาลนี้ จึงทำให้พระพุทธศาสนา กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง ในกึ่งพุทธกาล และสืบทอดยาวนานไปจนกว่า จะสิ้นสุดอายุแห่งพระพุทธศาสนา คืออีก 2,500 ปีโดยประมาณ หรือครบ 5,000 ปี ในการประกาศธรรม ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ปัจจุบันนี้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย เมื่อสี่ย่างก้าว แห่งรอยพระพุทธบาทแก้วได้ก่อเกิดขึ้นในโลกแล้ว ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้อานิสงส์คุณงามความดีเหล่านี้ ได้ก่อเกิดขึ้นบนโลก ทำให้ได้เป็นที่พึ่ง ให้กับดวงจิตทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง ในยุคกึ่งพุทธกาล และเป็นแสงสว่างนำทางดวงจิตทั้งหลาย ไปจนกว่า จะสิ้นสุดศาสนา คือครบ 5,000 ปี เช่นนี้ละลูกเอ๋ย พอจะเข้าใจบ้างแล้วสินะ จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตา ของพระพุทธองค์ ที่ได้ทรงเมตตาแสดงธรรมอธิบาย ให้ลูกได้เข้าใจว่า รอยพระบาทแก้ว ทั้งสี่ย่างก้าว คือศีลธรรมสมาธิปัญญา ได้ก่อเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ ทำให้ก่อเกิด สิ่งที่ดีๆขึ้นมากมายเช่น รอยพระบาทแก้วก่อเกิดขึ้นบนโลกแล้วย่อมทำให้ ดวงจิตทั้งหลายหาเจอตัวตนของตน ว่าคือดวงจิต และฝึกจิตนั้นจนรู้ตื่น ย่อมทำให้สามารถ ดำเนินชีวิตได้ อย่างผู้รู้ผู้เข้าใจในชีวิต ดำเนินชีวิตอย่างผู้รู้ตื่น และชีวิตย่อมเป็นไปในทางที่ดีขึ้น ย่อมทำให้บุคคลทั้งหลายผู้ฝึกตาม เห็นจิตเห็นกายเห็นกิเลสเห็นกรรมได้อย่างชัดเจน ย่อมทำให้ผู้คนทั้งหลาย สามารถ ดำเนินอยู่บนกรอบแห่งศีลธรรมสมาธิปัญญาได้มากเพิ่มขึ้น และจะมีผู้ทรงศีลทรงธรรมเกิดขึ้นมากมาย จะก่อให้เกิดพระอริยเจ้าขึ้นบนโลกนี้มากมาย จะทำให้ หนทางกึ่งพุทธกาลสู่ความพ้นทุกข์ปรากฏขึ้นชัดเจนขึ้น อีกครั้งหนึ่งในกึ่งพุทธกาลเพื่อเป็นที่พึ่งให้กับดวงจิตทั้งหลาย และย่อมทำให้ สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายค่อยๆมาลายสิ้นไปลดน้อยลงไป ทำให้สิ่งที่ดีทั้งหลาย ค่อยๆกำเนิดก่อเกิดขึ้น อย่างมากมาย ฉะนั้นความเจริญรุ่งเรืองของพระธรรมในกึ่งพุทธกาล จะทำให้ ศาสนากลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง และจะสืบทอดยาวนานไป จนกว่าจะสิ้นสุดอายุแห่งพระพุทธศาสนาคือครบ 5,000 ปี เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจและเห็นความสว่างไสวของโลกธาตุจักรวาลวัฏสงสาร และพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าเมื่อรอยพระบาทแก้วสี่ย่างก้าวเหยียบลงมาเปิดทางนำทางดวงจิตทั้งหลายข้ามพ้นทะเลทุกข์ ลูกทั้งหลาย จะเจอกับความสุขความเจริญรุ่งเรืองเช่นไรบ้าง โลกธาตุจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง ลูกทั้งหลายน้อมกราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาสร้างหนทางแห่งความพ้นทุกข์ ไว้ให้ลูกทั้งหลายได้เดินตามบนหนทางแห่งสี่ย่างก้าว บัดนี้ลูกเห็นหนทางสู่พระนิพพานเกิดขึ้นแล้วสว่างไสว ทอดยาวไปจนสู่ ปลายทางคือพระนิพพานพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ด้วยการน้อมธรรมสื่อธรรมของลูกนั้น จึงทำให้หนทางสู่พระนิพพาน ก็เกิดขึ้น สว่างไสว ทอดยาวจนถึงพระนิพพานแล้วบัดนี้ สะพานแก้ว ที่จะนำพาให้ลูก เข้าสู่พระนิพพาน ได้เกิดขึ้นสว่างไสวดีแล้วด้วยสี่ย่างก้าว จะอยู่อย่างนี้ ให้ลูกทั้งหลาย ได้อาศัยเส้นทางนี้ อาศัยย่างก้าวเหล่านี้ เข้าสู่พระนิพพานจนกว่า จะสิ้นสุดพุทธกาล จงสาธุการ ทั่วโลกธาตุกันเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ ลูกทั้งหลายจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพื่อดำเนินอยู่บนหนทางแห่งสะพานแก้วแห่งรอยเท้าแก้วนี้ ลูกจะรักษาสภาวธรรมนี้ให้คงอยู่และเจริญรุ่งเรืองต่อไป ให้จิตทั้งหลายได้อาศัยเป็นที่พึ่งจนกว่าจะสิ้นสุดพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ